สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบพ้อกับสาวอันศรีสะเกษไอกินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้หยังมาติ บ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้อง พ้อหน้าแม่นกิน กินอย่างเดียวพี่น้องจ๋า <laughs> มื้อนี้ได้ตำเหลาทะเลจ้ะ ตำเหลาจ้ะ ปลาหมึกกระดองแล้วก็หมูยอจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ผักก็มีอันต้นโตเหมี่ยวจ้ะ ต้นโตเหมี่ยว อันที่เขาเอิ้นว่าต้นถั่วลันเตาแหมจ้ะ ถั่วลันเตาอ่อนแหมจ้ะ แล้วก็ร็อกเก็ตสลัดจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็สลัดคอสจ้ะ มีหยังหลายจ้ะมื้อนี้ มากินนำกันแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ในเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องไอคือเก่า คือเก่า คือเก่าเพิ่นว่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มากินแซ่บๆนำกันจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณอันพี่ๆน้องๆที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า อันถ้าอันมักก็กดไลค์เนาะค่ะเนาะ ชอบกดแชร์เนาะค่ะเนาะ ฝากกดกระดิ่งดิ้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 งเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจน้องไอคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันแซ่บๆจ้ะมื้อนี้พี่น้อง อันตำเผ็ดแหน่จักหน่อยจ้ะ ตำเองจ้ะ ไปตำอยู่ร้านใหญ่ไปอยู่ข้างล่างอะจ้ะพี่น้องจ๋า ตำแล้วก็เลยขึ้นมากินอยู่ข้างบนเนาะจ้ะเนาะ อยู่เทิงห้องเจ้าของเนาะจ้ะ อ่ะ มาพี่น้องจ๋า ซ้อนก็มีค่ะ มือใหม่ก็ล้างมาเรียบร้อย <laughs> มากินนำกันแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า อันปลาหมึกบ่ได้หั่นเลยจ้ะพี่น้อง ตำเป็นโตเลยจ้ะ มาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ลวกแล้วก็ตำจ้ะ แซ่บ มีน้ำจีนนำจ้ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ดีดเข้าตาซะเนาะ <laughs> มากินกันแซ่บๆพี่น้อง ต้นโตเหมี่ยว พี่น้อง นี่จ้ะ มุม แซ่บ พี่น้องจ้ะ มุมจ้ะ ปลาหมึกสดๆ พี่น้อง ตำเกาเหลาเลยจ้ะ บ่ได้ใส่เส้นบักหุ่งหยังเลยจ้ะ พริกประมาณ 100 เม็ดได้ กำใส่เลยพี่น้อง <laughs> พริกเป็นกำ แซ่บจ้ะพี่น้อง เนาะ ปลาหมึกสดๆ จ้ะพี่น้อง โมม แซ่บ คำใหญ่ๆ จ้ะ โมม สลัดคอส หมูยอจ้ะ แซ่บเสย <laughs> จวดจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง แซ่บคัก ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ เพื่อนเก่าอันเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ สี่ห้ามื้อจะไปจวดจาดฟาดบึ้มให้เด้อพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง จ้ะ มะนาว แซ่บจนดูดมือ โอ้โห อยากซดน้ำพี่น้อง แต่ว่าย้านแสบท้อง แต่นี่ก็เผ็ดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดแต่ก็แซ่บจ้ะ โมม โมมหมดโตเลยจ้ะพี่น้องอะ โมมจากคำใหญ่ๆ มีแนวแก้เผ็ดจ้ะพี่น้อง ชมพู่ โมม แซ่บจ้ะ น้ำ พี่น้อง น้ำนัวนัว มากินนำกันแซ่บๆพี่น้องจ้ะ โมม โมมหมดโตจ้ะ แซ่บอ่ะ ม้วนผักใส่จ้ะ ราดน้ำจักหน่อย พี่น้องจ้ะ โมม แซ่บ พี่น้องจ๋า เผ็ดแล้ว เบิ่งพริกติล่ะพี่น้อง ป๊าด แดงจึ่งขึ่ง พี่น้องจ๋า ถามว่ากินหมดบ่ บ่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันหลายจ้ะ หมูยอแท่งหนึ่งแล้วก็กับอันปลาหมึกกระดองเคิ่งโลจ้ะ กินหมดนี่ท้องแตก <laughs> ฮิ้ว พี่น้องจ้ะ มาโมมกันจ้ะ ตัวสุดท้ายสิได้ลาไปแล้วพี่น้อง คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะ มากินนำกันแซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โมมจ้ะ แซ่บหลาย ใกล้ถึงมื้อแล้วพี่น้อง กินน้ำกันพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว สิได้ลาไปแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ เผ็ดแซ่บสะใจ จวดจ๊าดฟาดบึ้มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตามไอซ์กินมั่วพาทัวร์แฟนเพจมันแน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สิได้ลาไปแล้วนะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ